สวัสดีครับทุกท่านนะฮะพบกับผม crazykornoni นะครับ อยู่กับเกมมือถือ Masterwork Apocalypse Genesis นะครับผมเป็นเกมแนว Turn based นะฮะ ก็ เคยเปิดไปแล้วในภาษาจีนนะอันนี้เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับผมเดี๋ยวก็ไปดูในเรื่องของภาพระบบภายในเกมกันดีกว่านะครับไปเลย
私は眠らなくていい。
โอเคครับผมเข้ามาแล้วนะฮะนี่ก็เป็นแบบนี้ตอนแรกมันจะมีให้เลือกชายหญิงก่อน
砂の上とは時間。
นะครับแต่ว่า ก็นำไปเลือกกันเอาเองนะครับผมหน้านี้เข้ามามันคืออะไรวะ
いつ
อ๋อเหมือนให้เลือกหน้าตัวละครนี่มั้งนะครับผม
おかえり、看守。
โอเคช่างมันอ่ะมาครับผมไป เอาไปดิโอเค โอเคครับผมเนี่ยเป็นไงภาพสวยน่ารักสดใสเลยทีเดียวเชียว
看守。
นะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการต่อสู้เลยดีกว่า โอเคมาถึงที่ตัวนี้เลยนะครับ Open นะครับผมเนี่ยเห็นไหม Open <laughs> นะครับ เข้ามาแล้วนะครับผมก็คือมันจะมีด่านนั่นแหละ นะครับให้เลือกลงไปลุยนะครับผมโอเคจัดไป โอเคนะครับ นี่กดตรงนี้ไปเลยนะครับผม ก็คือตัวละครก็จะเดินไปให้นะไปด่านนั้นแหละไม่มีอะไร นะฮะ โอเคครับผมก็มีเนื้อเรื่องนิดๆหน่อยๆนะครับใครอ่านออกก็ จัดไปนะใครไม่สนใจก็สกิปไปได้เลย นะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ ซึ่งบางด่านมันก็จะแค่คุยเฉยๆนะครับผม บางด่านก็เข้าไปต่อสู้อะไรประมาณนี้ นะฮะ
とはこの一会一生の中にある。
นี่ นะครับตัวเกมมี auto ให้นะครับมีคูณ2คูณ2ให้นะครับผมซึ่งเป็นการเล่นแบบ turn based นะแต่ว่ามัน จะอาจจะไปดูกันแล้วกันโอเคครับผมเอาตัวละครลงก็คือลากขึ้นไป นะครับง่ายๆเลยใส่ได้4ตัวละครด้วยกันนะครับ เนี่ยก็มีตัวละครทั้งหมดตรงนี้ อันนี้ใครเอ่ย
八百万の神の力が
โอเค
ここに集まります。
น่าจะเป็น พระหรือเปล่าไม่เป็นไรเอาสีทองลงดีกว่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับจัดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็
神私のそば。
นี่กดสตาร์ทตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคทีนี้การเล่นครับผมมันจะเป็นแบบ turn based แต่ว่ามันจะมีระบบในเรื่องของการเดินด้วยนะ นะครับอย่างเช่น เราถ้าไม่โจมตีเราจะเดินหลบ ออกไปหรือจะเดินแบบเข้าไปหาเข้าลุกใส่ก็ได้นะครับผมเพราะว่าการโจมตีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเห็นไหมมันจะเป็นวง นะครับซึ่งของศัตรูก็เหมือนกันนะครับโจมตีเป็นวงเหมือนกัน นะครับแต่ก็มีบางตัวนะที่โจมตีเป็นแบบว่า เป้าหมายเดียวก็มีนะครับเดี๋ยวทำให้ดู ชึบเห็นไหมมันจะโดนหมดเลยทั้งวงเลย
確認しなくては。
นะครับ เห็นไหมเราก็เดินเข้าไปชงแวบสึบ เข้าให้ อย่างตัวนี้เราไม่อยากโจมตีใช่ไหม เพราะว่ามันใช้ค่านี้ด้วยนะมานาด้านล่างนะครับเนี่ย ผมเรียกเป็นมานาแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้เรียกว่าอะไร นับก็ใช้ตามตัวเลขได้เลยนะ โอเคอย่างนี้เป็นปุ่มเดินนะผม
すべてお任せください。
จบกัน อยู่เฉยๆซะอย่างนั้นโอเคเดินให้ดูแล้วกัน ปึ๊บเห็นไหมเดินไปตรงไหนก็ได้ครับผม อาจจะไม่โดนระยะแต่อาจจะหนีระยะโจมตีศัตรูอะไรอย่างเงี้ย ทำไมมันไปไหนไม่ได้แล้ววะ อ๋อมันให้เดินภายในกรอบนี้ใช่ไหม โอเคโอเคให้เดินภายในกรอบนี้ก็ได้ ปึ๊บ แต่เดินแล้วโจมตีไม่ได้นะนะครับอันนี้เอาไว้เดินหนี นะครับผม โจมตีปึ๊บ
すべてお
โอเค
行きなさい。
任せください。
ส่วนอันที่3ก็คงจะเป็นท่า อันนี้เป็นท่าบางคนเป็นท่า passive นะครับก็กดไม่ได้ แต่โจมตีถ้าตัวไหนโจมตีใกล้มันก็จะเดินเข้ามาให้ อยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย
我が筆使いをご覧に入れよう。
นั่นเดียวสึบ
かの敵地、我が牧地。
นี่ โชว์ไม้ตายหนึ่งทีบับฮอ อะไรทำนองนี้นะครับการเล่น
確認しなくては。
พอเข้าใจเนาะ <laughs> ไม่น่ายาก
百鬼将来。
มาดิชึบชึบฮอบให้นี่เป็นไงนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมตัวเกมก็ อย่างที่บอกไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายอันนี้คือทำอะไรวะ เหมือนโยนจุดฮิลหรือเปล่า
逃れられる者はいない。時間の牢獄から。
อ๋อฮิลเป็น ฮิลโดยตรงนี่เอง
デュランダル、我が戦友たちを守りたまえ。
มาดิ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะการเล่น
油断をした。
ศัตรูก็จะมาเรื่อยๆแหละ
我が筆使いをご覧に入れよう。はっ。
โอเค
確認しなくては。
ส่วนด้านขวาก็จะเป็น turn นะดูเอานะครับว่า turn ใคร ถึงหรือยังอะไรเงี้ย นี่ตัวนี้โจมตีไกลครับผมก็มันก็จะเดินไปแค่นิดเดียวนะ
すべてお任せください。
อะไรประมาณนั้นก็พยายาม อันนี้ตัวเดียวใช่ไหม
進め。
พยายามด่าหลังๆนะผมก็แบบเจอท่าหมู่เยอะๆอย่างเงี้ยก็
油断をした。我が筆使いをご覧に入れよう。
อยู่ให้มันกระจายกระจายเข้าไว้ อะไรประมาณ ก็เป็นการวางแผนระดับหนึ่งนะครับผม
確認しなくては。
โอเคส่วนการ auto ครับผมนี่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ここ。
承知いたしました。
<laughs> ซึ่ง auto จะมีการ auto เป็นตัวตัวด้วยนะ นะครับส่วนตัวหลักเนี่ย
遊牧三部。
คิดว่าเป็นตัวหลักนะก็ ให้ใช้ใส่ skill ไหนก็ได้นะครับเนี่ยมีให้เลือก มองภาพออกไหม ประมาณนี้นะครับก็คือไม่จำเป็นต้อง
一気火星、また一つ佳作となり得よう。
auto ทุกตัวนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ก็ได้ของรางวัลนู่นนี่กันไป
はここにいるから。
โอเคครับผมเรามาดูระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับก็
あなたと一緒。と。
เดี๋ยวเริ่มไล่มาจาก ขวาไปซ้ายเลยแล้วกันนะเพราะเราเริ่มตรงด้านขวาละ อ่ะด้านล่างนี่เลยครับเป็นโซฟานะครับทั้งสมุดตรงโซฟา นะครับผม นี่ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวละครนั่นแหละทั้งมีทั้งไม่มีนะครับ แบ่งแยกเป็นสาย ก็ไม่รู้สายอะไรบ้าง <laughs> เอาเป็นอแล้วกันนะครับผม ทั้งตัวละครที่มี ไม่มีไม่นับนี่หว่า นะครับโอเค กดเป็นตารางแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมเอ่ยอันนี้คือขายแน่นอนนะครับเนี่ยเห็นไหม มันจะมีค่าคัมภีร์อะไรของมันอยู่ นะครับ ส่วนปุ่มนี้นะฮะ อันนี้คือ เข้ามาดูพวกตัวละครที่เรามีเศษแล้วก็ ตัวละครที่ยังไม่ได้ เศษด้วยนะครับผมก็กดเข้ามาดูได้ไหม กดดูไม่ได้เลยนะครับดูได้แต่ภาพด้านหน้า นะโอเคประมาณนี้แล้วกันส่วนอันนี้ครับผม ต้องรอผ่านด่าน29เนี่ยนะครับพอไปลองดูกันเองแล้วกันนะ โอเค อ่ะกดเข้าไปที่ตัวละครนะฮะ แบบนี้การอัปเกรดตัวละครครับผม
この世界を守る。
ปึ๊บ
私はそのために生まれた。
นี่ โอเคต้องเปลี่ยนตัวนะครับต้องเปลี่ยนตัวการอัพเลเวลนะครับผมก็ใช้พวกนี้นะครับปึ๊บ
ありがとうございます、
เห็นไหมเห็นไหม
ご主人様。
นะครับผมซึ่ง
おぼろ、
พอเราอัพจนเต็มนะครับอย่างเช่น10เต็ม10นะครับเรากด
参上。
up rank ครับผมก็ใช้ของพวกนี้ นะครับหรือเอาพวกที่ขายฮีโร่ก็ได้เนี่ยเห็นไหมจำได้ปะอันนี้ไม่รู้หาจากไหน ก็จะมีบอกนะฮะหาจากไหน มันจะไปให้เราเลยนะครับผม กดมาปุ๊บมันก็จะเข้ามาที่ตรงนี้เห็นไหม เหมือนคล้ายๆหอคอยหรือดันอะไรสักอย่างนะครับผมก็มาหาในนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายดัน นี่แบบนี้ เห็นไหมเอ่ยเนี่ยมันคือมันตามไอ้นี่นะตาม เขาเรียกว่าอะไรนะ ตามธาตุแล้วกัน ไม่ใช่ตามธาตุตามตำแหน่งตัวละครนะอย่างเช่นตำแหน่งเป็นแท้งตำแหน่งเป็น damage อะไรอย่างเงี้ยก็เลือก ลงว่าตัวไหนมันจะลงมันควรต้องลงอะไรนะครับผมประมาณนี้ นะครับพอเราออกมาก็เป็นหน้านี้เนี่ยเห็นไหมมันให้มาหาในดันนี้ ปึ๊บ กดออกไปก็จะเป็นเนี่ย <laughs> ออกมาไกลเลยทีเดียว
心配しないで。私はここにいるから。
โอเคเข้าไปใหม่ เราจะดูได้ไงหาตรงไหนเนี่ยครับดูตามลูกตาเนี่ย
私はそのために生まれた。
ดูตามเนี่ย
神はいつも私のそばに。
ไม่ใช่สิ วายโทษโทษโทษผิด ดูตามนี่ ตามธาตุเห็นไหม ตามตำแหน่งแล้วกันนี่เป็นดาบสามดาบเนี่ยดาบเป็นลูกตาดาบเดียวอะไรอย่างเงี้ยสายโล่ นี่สายพระแน่นอน อะไรอย่างงี้นะครับผมก็ลงตามนั้นไป นะครับ
この世界を守る。
ซึ่งตัวนี้ ถ้าเลเวล10 แล้วเนี่ย
私はそのために生まれた。
มันก็จะให้ไปที่นู่นเลย นะครับ ไปหา EXP เองเลยอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ส่วน rank ยังขาดอยู่ใช่ไหมก็ต้องไปหาในด่านนั้นแหละ นะลองดูตัวอื่นที่มันให้อัพ
神
rank กันดีกว่า
映画の。
おぼろ、
อย่างตัวนี้กดอัพ
参上。
rank มาเลยครับ status ก็จะเพิ่มขึ้น
百鬼町の尺を超えてしまいますね。
วิ่ง อะไรประมาณนี้นะครับผม
続編にいたしましょう。
โอเคได้ skill เพิ่มด้วย อัพได้ไหมเนี่ยทีนี้ก็ต้องให้ไปเก็บเลเวลเองละนะครับ มันก็จะบอกว่าอะไร 15 สักอย่างนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน อ่านไม่ออก นะครับผมแต่ถ้าพวกเลเวลยังไม่ถึง
ご主人様のお力になれればと思います。
10 นะครับผมอัพได้เลยนะฮะ เนี่ยใช้พวกนี้อัพได้เลย นะครับ
おぼろ。
โอเค
ご主人様のお力になれればと思います。
ต่อมาในหน้านี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมมีในเรื่องของ status เนาะ แล้วก็ costume ใช่ไหม แล้วก็ original work อันนี้ผมก็ไม่รู้คืออะไรคงแค่อธิบายแหละไม่น่าจะมีอะไร นะครับแล้วก็ประวัติส่วนตัวนู่นนั่นนี่อาจจะต้องรอปลดล็อก อะไรสักอย่าง นะครับ โอเคส่วนนี้ก็เป็นพวก community พูดคุยว่าหน้าตัวนี้น่าจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนั้น แล้วก็อันนี้ครับผมที่มันมีเครื่องหมายขึ้นนะครับ ลองกดสิ มันคืออะไร มันเหมือนเป็น skill นะ ผมคิดว่า อ๋อ อะไรวะเนี่ย
あら、
อ๋อให้เข้าไปหา
いらっしゃ
โอเคกดปุ๊บก็ให้เข้าไป store ไปอ๋อมันเหมือนมันลิงก์อะลิงก์กันหมดนะครับผมอันนี้เป็น เข้าไปดูหน่อย โอเคมาโผล่หน้าแรกโอเคไม่น่ามีอะไรครับเป็นแค่ เมนู เมนูที่จะต้อง เมนูออกมานั่นแหละออกมาข้างหน้านะครับไม่มีอะไร
ご主人様のお力になれればと思います。
ต่อมาเป็น skill นะครับคิดว่าน่าจะอัพตาม rank ตามเลเวลเรานะเพราะว่ามันไม่มีให้อัพ เห็นไหม rank up ปุ๊บ skill ก็น่าจะอัพนะครับ ส่วนอันนี้เป็นคล้ายๆ rune แล้วกันนะครับไม่รู้เรียกว่าอะไร ก็กดปุ๊บเห็นไหมมีอะไรให้ใส่ก็ใส่ลงไป อะไรเงี้ยนะครับผมก็ประมาณนั้นก็เลือกดูเอา นะครับอ่านไม่ออกอยู่แล้วนะครับผม อันนี้คือดูทั้งหมดใช่ไหม โอเคต่อมาครับเป็น skin นะครับไม่มีอะไร แล้วก็อันสุดท้ายมันคือ
ご主人様のお力になれればと思います。
คล้ายๆการ ให้ของขวัญละกันนะครับแล้วก็จะมีพวก ความสัมพันธ์นั่นแหละนะครับผมคล้ายๆจีบหญิงประมาณนี้ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วอันนี้
心配しないで。
ต่อมาครับผมไอตัวนกตัวนี้ไอตัวนี้ดีกว่านาฬิกานะครับ
私はここにいるから。あなたと一緒に。ずっと。
มันคืออะไร มันคือกาชาปองนั่นเอง นะครับผมกาชาปองแบบใช้กุญแจเนี่ยเห็นไหมมันมีอันอื่นไหม อ๋อมีอันอื่นเหมือนกันนะ ใช้กุญแจเขียวนะครับกุญแจ ทองปกติเอาเปิดเลยแล้วกันมา การเปิดกาชาปองเกมนี้ครับเรามาดูกันชวิง นี่ เป็นนาฬิกานะเท่ดี ยังไง ชวิง go to สมุด นะครับก็ไม่มีสีอะไรเลยเอามีสีม่วงมาสองม่วง ก็ประมาณนี้นะครับการเปิดกาชาปอง
我はシャマシュ。
ได้ตัวใหม่ก็คงจะแอ๊กๆอย่างนี้แหละ นะครับแล้วมีแชร์แล้วได้เพชรด้วยนะ โอเค
軽い本気よ、先生らによる。
skip ได้ไหมเนี่ย ก็ตรงนี้เดี๋ยวข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผม ก็เอาเป็นว่าทั้งหมดที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะเสียเวลา โชว์พวกตัวละครใหม่นิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรแล้วกัน นะฮะดูสีเขียวสิสีเขียวได้อะไรครับผมมันได้ N กับ R ใช่ไหม ไป skip เลยเสียเวลา นี่ได้ N กับ R จริงๆด้วย นะครับก็เอาไว้ขายแล้วกันนะถ้าไม่ได้ใช้เราใช้ SSR กันอยู่แล้ว นะฮะส่วนอันนี้ก็เป็นพวกลดราคานะครับก็ยังไม่ถึง <coughs> มีแบบ เดี่ยวๆให้ดูไหม
いらっしゃいましたわね。
หรือมีซื้อให้เลยเหรอ หรือว่าซื้อเป็นเศษวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอยู่ๆก็เข้าหน้าร้านค้าเฉยๆเลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรมาดูร้านค้ากันแล้วกันนะครับผม จะได้ไม่เสียเวลา
いい取引でしたわ。
นะก็มีพวกแพ็กเกจ นี่อันนี้ทำ quest แน่นอนนะครับ อันที่สองพวกใช้เพชรซื้อนะครับอันนี้ใช้ อันนี้ซื้อก็น่าจะต้องเติมเงิน <coughs> อันนี้ไม่รู้ได้เป็นเศษหรือได้เป็นตัว นะครับไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็ skin ครับผม นี่ น่ารักสดใส นะฮะแต่ละ skin นะก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ซื้อเพชร ใช้เพชร ใช่ไหมใช่ซื้อเพชรนั่นเองนะครับแลกเป็นเพชรเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นเงินเยนนะครับก็ตามนี้เลย นะมาดูกันเองแล้วกัน โอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ต่อมาฮะไอตัวนกตัวนี้นะครับผม
私はここにいる。
โอเคไม่มีอะไรเป็นจดหมาย แล้วก็เป็นคล้ายๆกระจกใช่ไหม หรือรูปภาพวะ
ああ、
อ๋อโอเคนี่ก็คือ
いらっしゃいましたわね。
ร้านกาชากับ พวกร้านค้าต่างๆนะครับผมโอเคก็ไม่ต้องดูแล้วดูไปแล้ว
心配しないで。
ต่อเนื่องกันด้วยที่อันนี้
私はここにいるから。
ไหมวะ
あなたと一緒に。
จึ๊บอ๋อนี่ก่อนเข้าไปในห้องอ๋อโอเค ก็เป็นดันต่างๆนะครับคิดว่าน่าจะเปิดขึ้นมาเรื่อยๆแหละ นะแต่ตอนนี้มีแค่อันนี้นะครับผมส่วนนี้กด ส่วนอันนี้กดไม่ได้ไง ไอเนี้ย โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ
心配しないで。
ในหน้าจอนะส่วนด้านล่างนะครับกับด้านขวาเริ่มกันที่
私はここにいるから。あなたと一緒に。
ตรงนี้แล้วกันนะครับโปรไฟล์เราครับผมไม่มีอะไรมากครับแค่ใส่ตัวละครที่เราชอบเข้าไปแล้วก็คำอธิบายเล็กน้อยนะไม่มีอะไร ส่วนนี้เป็น ID ก็เอาไว้เพิ่มเพื่อนได้นะครับ ปรับเปลี่ยนได้นะถ้าไม่ชอบ นี่ละกัน น่ารักสดใส ต่อมาครับผมเป็นสมุดด้านล่างใต้โปรไฟล์เรานะครับก็เป็น quest แล้วกัน นี่ ทำครบคงได้น้องสองคนนี้ นะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็มีอะไร อ๋อมีหลายวันแน่นอนเลยมีหลาย quest อ่ะนะครับไปลองทำกันดูแล้วกันนะครับผม ต่อมาเป็นอันนี้น่าจะเป็นจดหมาย เอาไม่ใช่เว้ย โอเค SSR 10% เป็นข่าวสารนะครับ ไม่มีอะไร เพราะอ่านไม่ออก <laughs> ง่ายปะ นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นข่าวสารเหมือนกันนะไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมโอเคเริ่มอันนี้เลยเป็นรูปนะคล้ายๆนาฬิกาทรายนะครับ เหมือนจะเป็นภารกิจหรือเปล่า อ๋อโอเคมันคงเป็นสิ่งที่ต้องไปทำ นะครับกับ ประมาณว่าเกมเนี้ยคือประมาณว่า
心配しないで。私はここにいるから。
คุณต้องไปทำอะไรบ้างในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรให้ทำบ้างนะครับก็ดูตรงนี้ได้ถ้าอ่านออก
あなたと一緒に。
<laughs> อันนี้อะไรวะ อันนี้น่าจะเป็น achievement ความสำเร็จนะครับผมไม่น่าจะมีอะไร นะฮะ โอเค รอมัน ให้มากดรับก็มารับแล้วกัน โอเคนี่น่าจะเป็นรายวันนะ quest รายวันแน่ๆ <coughs> นะครับไม่มีอะไร แล้วก็โทรศัพท์คืออะไรก็ไม่รู้ อ๋อระบบเพื่อนนั่นเองเพิ่มเพื่อนครับผม หรือใส่ ID เข้าไปก็ได้ นะครับ โอเคประมาณนี้ อ่ะก็มีคนขอมาใช่ไหมแล้วก็มันก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับเราก็สามารถกดเข้ามา คุยได้ DM นะฮะ ดูโปรไฟล์เขา อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ ช่างมันนะครับอ่านไม่ออกก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับผมส่วนอันสุดท้ายเป็นรูปต้นไม้นะฮะตรงนี้คือ อะไรวะเนี่ย กดทีละอันเลยแล้วกัน งงเลยนะครับ ไม่รู้คืออะไรเอาง่ายๆไปดูกันเองนะครับแค่มาให้ดูภาพเฉยๆแล้วกัน เป็นสมุดเมืองใช่ไหม 35% นี่คืออะไรวะ เฮีย ก็ไม่รู้ว่าถ้าได้ครบแล้วมันจะมีอะไรหรือเปล่า อ๋อมันเป็นพวกตัวละครนั่นแหละนะครับคงจะบ่งบอกว่าเรามีตัวละครไหนแล้วบ้าง โอเคประมาณนี้ สะสมได้ 35% อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ skin นะครับโอเคก็ไม่มีอะไรเป็นแค่ โหมดสะสมของประมาณนี้ นะครับ ส่วนรูปนี้ก็เป็น Navigator ของอะไรต่างๆนะครับผม Masterwork นะครับเข้าไปดูซิ โอเค ก็ไม่มีอะไรครับมันเป็นแค่ทางลัดเข้ามานะครับ
しないで。
โอเคสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมก็เป็นในเรื่องของ setting นะครับนี่เลยก็มีปรับภาพ เสียงแล้วก็อะไรต่างๆมากมายนะครับก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมตามนี้เลย นะครับใครชื่นชอบแนวนี้นะครับผมภาพสวยใช้ได้นะครับก็เดี๋ยวโหลดด้านล่างนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่นะครับเฮ้ยยังมีอันนี้เดี๋ยวนี้ว่ะแป๊บหนึ่งอ่ะกดเข้ามาดูแล้วกัน โอเคข่าวสารเหมือนเดิม อันนี้น่าจะใส่พวกของ ขวัญต่างๆนะจากที่แจกในเกมนะครับไม่รู้นะมั่ว แล้วก็อันนี้ คือไร เป็นภาพขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ค้างไปเลย นะครับผม โอเคครับผมมันหลุดนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ครับ ไปละ